มาลูกแมว ไปค่ะ วันนี้เรามาแต่แบบว่ามือสมัครเล่นนะคะ ถ้าแก๊งนี้ได้ก็คือ สุดยอดแล้ว เจอละบะ นี่ต้องมาหาปลาแล้วแหละ มันต้องไปหาปลา บ่แม่นไปหาเห็ด วันนี้เห็ดเผาะก็จะลอยน้ำอย่างนี้นะคะ นี่ล้างให้เลย ความคิดเหมือนแบบว่าเอามาแล้วมันจะขาวอย่างนี้นะ แต่ว่าความเป็นจริงคือน้ำมันท่วมทุกคน น้ำมันท่วมแล้วทีนี้มันมองไม่เห็นเลย เห็นยังเป็น โอ้ มาแล้ว
แถวนี้
ตอนนี้เรามาเก็บรอยเดิมตั้งแต่ป่าแรกๆ โน่นนะคะ เห็นไหม ใช่ โอ้ โอ้ เม็ดบักใหญ่เลย น้องตกลงมา ลูกละ 2 บาท เอาค่ะ เป็นไข่จักจั่นนะคะ แต่ว่าไม่เห็นตัวแล้ว อ๋อ นี่ไง คลานมานี่ โอ้โห ฝนตกหนัก 2 บาท หนึ่งลูก ไม่โต นี่อีกหนึ่งลูก ถ้าไม่โดนฝนก็จะไม่เห็นน้อง โอ้ ลูกโตเลยค่ะทุกคนจ้ะ ล้างไปเลยนะวันเนี้ย ล้างน้องไปเลยนะ ออกอะไร มีเห็ดอะไร โอ้ เห็ดดินออก เห็ดเผาะลอยน้ำเลยนะ อันนี้อาจจะเสียงค่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มา มันเปียกเนาะ กลัวไมค์มันตาย ก็เลยไม่ได้เอามานะ นี่อีกหนึ่งเม็ด ไม่ใหญ่ เล็กๆ
กันเบิดเลยจ้ะ
ในความคิดคิดว่า เออ ฝนตกใส่จะขาวกระจะ แต่ที่ไหนได้นะทุกคน น้ำมันท่วม แล้วน้ำขุ่น จะเอาอะไรมาเห็น ลูก ถ้าสมมติว่าน้ำแค่นี้อะ เขาก็จะเจอนะ แต่เผอิญว่าน้ำแบบท่วมเยอะเกิน ท่วมแบบอย่างเงี้ย มันก็เลยมองไม่ค่อยจะเห็นนะ โอ้ย อีกค่ะ หนึ่งลูก ได้งมเอาเห็ดบ่ บ่แม่นงมปลา งมเห็ด นี่หนึ่งลูก ค่อยๆ เก็บไป เดี๋ยวก็จะได้เยอะเอง ล้างไปด้วย พี่น้องเห็นแต่ปลามันบ่ว่ายน้ำ พี่น้องเห็นเห็ดบ่เนี่ย เห็ด เห็ดอยู่ในน้ำ หนึ่งลูกค่ะ อันนี้คือขนาดว่าป่านี้เรามาสองสามครั้งแล้วนะคะ เราก็ยังแบบเอาไม่หมด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาบ่พากันมาป่านี้แล้ว เขาไม่พากันมาป่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่ามันไม่มีแล้ว เขาก็เลยทิ้งป่านี้ เราก็มาเก็บตก แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบแก่ๆแล้วนะ นี่ มีอีกแล้ว หนึ่งลูก เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นลูกแบบดำๆนะคะ ยังบ่ได้ <laughs> ที่ไหนได้ เห็ดเผาะฝ้ายแล้วเนี่ย เผาะฝ้ายจ้ะ ก็เอาเหมือนเดิม นั่นอีกลูกนึง หนึ่งเม็ดใหญ่ๆ ขาวจั๊วะ ว้าวว้าว ทุกคน นี่ สามเม็ด แบบนี้เลยนะ เห็นอีกหนึ่งลูกนะคะ นี่จ้ะ เห็นไหมทุกคน มันจะไม่มีแบบเห็ดเล็กๆเลยแบบนี้ หนึ่งลูก หนึ่งลูก หลกนะคะ เกือบแก่ นี่อีก ใบไม้แค่หนึ่ง เสือ นี่อีก สามลูก นี่อีก สี่ลูก นี่อีก โอ้ ห้าลูก ใช่ไหมเนี่ย น้องหลบอยู่อย่างนี้ นี่อีก เห็ดเผาะฝ้าย โอ้ เริ่มเลยนะ เห็ดเผาะฝ้ายจ้ะ นี่อีก ตัวโต เห็ดเผาะฝ้ายไม่มีราคานะคะ ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยอาจจะเยอะเลยนะคะทุกคน แต่ว่าน้ำมันท่วม อ่อนๆ นี่เผาะหนัง เริ่มเลยแค่นี้ นี่อีก ฝ้ายเราก็เอานะคะ นี่ บ่เห็นตา ตาบ่ดี เห็นแต่หน่วยใหญ่ๆ เขาคงสิงงว่า แอนกะ เอ้ย แอกะอายได้ มาละเบ้อมื้ออื่น ถ้าสองคนนี้ได้ 8 โมงเมือ เห็ดเผาะฝ้าย ได้เด่นเนาะ พากันหาแค่ตรงโพน จะเห็นในน้ำ
ลอยขึ้นมาให้
นี่ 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 เบิ่งนี่แอ โอ้ มันต้องงมเอาแล้วแหละแก
จำนน
โอ้ น้องลี่อย่างนี้เลยนะ ใช้จิตสัมผัสงมเห็ด อ่ะ
วาสนาก็จะได้กินตรงนี้บ่ สิไปฟังคืน
เผาะหนัง ที่แสนอร่อย ราคาแพง แต่ก่อย เออ ก็ได้สองหันนะ
ไม่ได้กินเลย
นี่ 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 นี่
เจ็ด
แล้วแม่น่ะ
แล้วนาย ถึกแล้วล่ะ ถ้าเจ้าอยากถ่ายคลิปแล้วเจ้ามา นี่จังเป็นสีขาว
เออ ใส่
นี่เด้
แม่จาน
นี่เพิ่นจังว่าสีขาว
มีดยาวกว่านี้มีอยู่บ่
อย่าบูลลี่ อย่าบูลลี่มีดข่อยแหม
หน่วยใหญ่แบบบ่เห็น
บ่เห็น บ่มัก มักหน่วยน้อย มักหน่วยน้อย
โอน จักเพิ่นไปเอาอยู่ไส
<laughs>
มันจะเป็นเห็ดเผาะ หนังนะ เขาหาบ่เป็นละแอ ลงให้นาแล้วนะ ไม่ใหญ่ ก็ใหญ่อยู่ น้อง
เดี๋ยว
เออ เอา เอา เอา
ขอถ่าย ขอถ่าย
นี่ใส่กันพร้อม
โอ้ ทุกคน เอา
ขอถ่าย ขอถ่าย ขอถ่าย
สอง สาม เห็นอยู่บ่หัน แม่นอยู่บ่หัน ขาวๆ นะ
เออ
แม่นอยู่บ่ ฮะ นี่ ลูกไม่โตสักเท่าไหร่ เออ น้องไม่โต นี่ เดินกลับมาก็เจอ
ขึ้นไปอีกก็เห็นอีกเลย
ไหน นี่
โอ้ ตัวใหญ่นั้นเขาเหยียบเลยเมื่อกี้
อีนี่นี่ โอ้ น้องตัวใหญ่มาก ว้าย
เอาไปดองนะ มาดอง ว้าย นี่จะไปตองกุ้ง
นี่ ขาวจั๊วะเลย อ๋อ ลูกโตมาก อันนี้ตอนนี้เราเข้ามาในป่าแล้วนะคะ เห็ดป่า ในป่าลูกไม่ค่อยใหญ่นะ เจออีกหนึ่งเม็ด โน่น นี่ค่ะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ นี่ค่ะ